My heart is in Havana, Havana, ooh, na.
นะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อันนี้แบบชื่ออะไรนะ
Escape Miss Ani-Tron Detention Scary Obby
เอาเป็นว่าชื่อ Scary Obby
อ่ะฮะ
ปรับแสงจอได้ไหมเนี่ย
เอ็ม นายมีผมหน้าม้าแล้วเหรอ
ใช่มองไม่เห็นอะเออ นั่นแหละ ไปทางไหน กระตุกอะ
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจไปหรือยัง
ยัง
เฮ้ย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 กูอนิทรเป็นไรอะ
มันให้มันให้กดอะไร
กดเสร็จละกดเสร็จแล้วกดเสร็จแล้วออกมาเต้
กดทำไม โอ้ยเสียงหายกดทำไม
กดทำไมก็กดให้อนิทรค้างไง มันว่า
โอ้โหแล้วถ้าไม่กดอ่ะ จะเล่นไม่ได้เหรอ
ประตูไม่เปิด
อ้าวเหรอ <laughs> อย่ากรีดดิ
ไอจีวะ
ไอตัวนั้นมันกรีด
ว้ายอ่าโดนจับแล้ว
เอาก็ต้องเริ่มใหม่ดิ
ไม่รู้เอ้ามัน save ให้ด้วย เอ้า save อากาศ
วิ่งทางไหนอะวิ่งมั่วเหรอ ไม่รู้อะ
นายคือจุดสิ้นหวังของเพื่อนใช่ไหม
อืมนี่คือความสิ้นหวังของเพื่อนฝูง
คนที่ตามนายมารู้ไหม
เฮ้ย ตกใจ
ตายตายช่วงที่สอง
เฮ้ย ทำไมมีลูกศรบอกด้วย
ไหนไหนไหนไปทางไหนไหนไหน
มีท่อ
ไหน
ใช่ปะ ที่มันมีท่อให้เดินไป
อ๋อไม่ใช่เรายังไม่เจอเลยอ่ะ
ก็ตอนแรกเราเลี้ยวฝั่งซ้ายใช่ไหม แล้วก็เลี้ยวฝั่งขวา
ก็ตามหาเดินอยู่เนี่ยแต่มีครูเนี่ย
เหรอ งั้นเดี๋ยวเราจะรอ โอเค
ทำไมนายไม่ถ่ายตั้งแต่แรก
ก็รอก็เลยต้องหยุดถ่าย เอาโอเค เฮ้ย
ได้แล้ว
เหมือนไอ้นี่จริงเลยแมปพิซซ่า
จริง
มันมีเพื่อนมาจากไหนคน
ไม่รู้เมื่อกี้เพื่อน
เอาตกอีกแล้วอ่ะ
เข้าท่อเหมือนกันไม่ใช่หรอแล้ว
ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว
ข้างล่างเป็นไงบ้างเพื่อน
บนนั้นอากาศดีไหม
อากาศดีมากเลยอยู่ในท่อ
เราเป็นหนูท่อ กระโดดเองด้วย
เฮ้ย
มันตกอ่ะ รอไป สนุกดี
ซาบางโพ
โกจริง
ติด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 
มันก็ โอ้โห กดไม่ติดอีก มันก็อยู่ขอบขอบนะ ทำไมมันโดดไม่ถึง
โอ้ยสวัสดี สวัสดีหนูท่อ
เออถึงละ อันนี้ห้ามโดนเส้นแดง
แม่นแล้วเราเป็นสายลับจิ้วเอ้า
มันเป็นหนูท่อ
ตกไปข้างล่างแล้วอ่ะ
มันให้ลงมาเหรออ๋อใช่
อืม
อันนี้เหยียบได้ไหม
ได้แหละโอ้แต่ข้างหน้านี่หวาดเสียวท้องระวังนะหนู
ให้ทำอะไรอ่ะ โอ้โห
เฮ้ย เพื่อน เฮ้ย <laughs> อ้าวหัวกระเด็น หัวกระเซ็นเลยอ่ะ
เอา ตกเองด้วย ตกเองเฉยเลย
เฮ้อผ่านแล้วโว้ย เฮ้ย หัวโล้นเลยนะเนี่ย
ตัวขาดผมหลุดแล้ววิกหลุด
มีปลอม
วิกก็ต้องวิกปลอมดิมีวิกจริงด้วยเหรอ
หนี อาจจะเป็นได้
เอ้ยอันนี้อะไร ชึบ
รอจังหวะเอา
ชึบ เอา
โอ้ เมื่อกี้หลุดรอดมาได้อย่างกระปูเนี่ย
ใคร
เองอะไร
เป็นโปรไอ้ว่าเสียหาย
โปรอะไรนะ
ปีนป่ายโปรโมชั่นเอ้ยนัดกันมา
โปรชั่น
อันนี้ทำอะไร มาค้างเนี่ย
อย่าโดนใบพัดหนีบนะบอกไว้ก่อน
เริ่มค้างสวยแล้วไง มิมเหลือตั้งสามกิก
สาม
เอาโดนใบพัดไม่ได้เลยเหรอ
โดนไม่ได้ ต้องเป็นเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ว่า อาจจะมีใบพัดที่รูเยอะอยู่ตรงเนี้ย เนาะ
ทำไมสองผ่านง่ายกว่าที่หนึ่งอีกอันนี้ทำไงเดินเข้าไป
ยืนรอ เดินเข้าไปในท่อ
แล้วข้างล่างเป็นอะไรอ่ะ
เลี้ยวซ้าย เจอครูอนิทรแน่เลยกว้างขวางขนาดนี้
ครูชื่ออะไรนะแล้วต้องวิ่งไปทางไหนอ่ะ
ฮะ ไปตามประตูที่เขาชี้ลูกศร
อ๋อประตูกลางนั่นนะ
อ่าฮะเจ็บปะ โอ้ยเตะลูกบอลแบบ
เตะทำไมเตะได้เหรอ
เตะได้แล้วมั้ง
โหทีม
ลูกบอล
บอลแข่งขนาด
ลูกบอลแข็งอยู่หยิบโพโลเดียม
มันวิ่งตามใคร
ตามผม
มันตามเราอยู่ เอามันตามเราเข้ามาในนี้ได้ด้วยเหรอ
ได้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอเข้าห้องก่อน
โดนจับแล้วอ่ะ
เอาเฮ้ย เอาเข้าห้องแล้วยังโดนจับอยู่
โอ้ทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะครับ
เข้าห้องแล้วก็ยังโดนจับอยู่
เออผมก็ว่างั้นนะครับ
มัน
เฮ้ย
เมื่อกี้มันก็วิ่งตามเรา แปลว่ามันตามทีละคนนะดิ
นั่นน่ะสิ
โอ๊ย
แสดงว่าของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะสิผมขอเข้าห้องน้ำก่อนนะครับครู
ยากจัง แล้วเข้า เข้าห้องน้ำไปแล้วไงต่อ ลงท่อ
ลงท่อ
โอเค ห้องน้ำลงท่อก็มันเมื่อกี้นึกว่าเข้าห้องน้ำแล้วมันเข้าไม่ได้เผื่อประตูเล็ก
มีโพอีโพจากนรก
อิดโพหรืออิดโพ
โพ
ตั้งไก่
โอ้
ยืมขาเดอะแฟตก่อนได้ไหม ปรีด
ยืนมองทางแบบเลย
ใช่
โอเคที่ไหนเดจ้าฉันรอนายอยู่แต่ไม่รู้นายจะอยู่ที่ไหน
ทำไมมันเดินไวจัง
นายจะมานายจะมาเมื่อไร
เฮ้ยทำไมมันเดินไวขึ้นเรื่อยๆเลย
ก็ไม่รู้สิ
เอ้า
เจ้าผีคุณอนิทรตามผมผมยังไม่ได้ทิ้งของเลย
เฉย นายต้องเล่นแบบนี้กลอุบาย
ว่า
ว่ากวนประสาทมันอีก
มันมีซิกแซกมาซะ
ไม่ทำไมมันรู้สึกเร็วขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะเนี่ย
ปีปีปี นายตายกี่รอบแล้วเพื่อน ฉันยังรอเธอ
เฮ้ยตก โอ้ใจหาย
เสมอ อ้าวมาแล้วเหรอ
เออใจหายไหมใจหายนึกว่าจะไม่รอดแล้ว
เออ อ่ะนี่ก็จะเดินได้
อะไร ให้ทำอะไร
นะ มีสเปรย์เหรอมั้ง เรียกสเปรย์ทำไม ไต่ขอบขอบมาเพื่อน
อ้าวตายนี่ไง
นายเดินผิดท่อดีกว่า เดินฝั่งนี้นะ
ก็เมื่อกี้ก็เดินฝั่งนู้น
อ้าว
ก็ฝั่งนู้นเห็นเดินแล้วตายก็เลยเดินฝั่งนี้ งงเนาะทำไมท่อเล็กกว่าเดินได้ท่อใหญ่เดินไม่ได้
ท่อใหญ่ดูสนิมด้วยสนิมกัดเท้าหมดแล้ว
รองเท้าก็ใส่
รองเท้าปลอม
รองเท้าเก๊
รองเท้าเอ้ย
ให้ทำอะไร
ตกลงวง
โอ้โหด่านนี้เล่นไม่ได้แน่เลยเนี่ย
เอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ my god โอ้ god โอ้
นาทีนี้สนิมไม่กัด
ตายแล้ว
โหมืดจังมองไม่เห็น
ตายแล้ว
มืดจังอะ
ไม่น่าจะไม่แน่
เออมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะจอมันเล่นเงี้ย ไม่งั้นมันมองไม่เห็นอะ ในคอมมันเนาะ
เฮ้ย อันเนี้ยน่าสนใจดีนะฮะ
เอ้ยอย่าชนมันจะตกหรือเปล่าไม่รู้
นะ <laughs> พี่พี่ เสีย
ขี้เกียจเล่นไหม มันเล่นลำบาก มาไกลขนาดนี้ละ
มาไกลแอนมาโค
มาคู่ตายแล้ว ใช่ปะวะ
โดนเขมือบจากไททันยุงเปล่าวะ ไม่ใช่สิไม่ใช่สิ เอ๊ะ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  อ่า นี่
ขึ้นเลยเหรอ
ผมได้เลย แต่ที่รู้ๆผมติดอะไรอ่ะ ติดอากาศ
ในข้างบนมีส่งซื้อสีแดงด้วย
เขียนว่า
มองไม่เห็น
อ่านสิ
เขียนว่า สักอย่างเดือดัก
บิวให้ระวังเป็ดยักษ์ด้วย แต่หน้าจอผมเป็นอย่างนี้
ลงมาในนี้แล้วยังไง
ก็หนีเป็ดยักษ์สิฮะ
เอ้า ได้ยินว่าเราวางปิดยักษ์ เว้ยสรุปมันเกมอะไรเนี่ย
มันเป็นเกมหนีผี
แล้วต้องวิ่งไปไหน
ผมไม่รู้ ผมโดนเป็ดกิน
เป็ดมันยังตามเราอยู่เลย
ระวังพวกเป็ดยักษ์ โอ้มีแดง สวัสดี ไปทางไหนอ่ะ
ไม่รู้ก็วิ่ง
เฮ้ย
ตกใจเสียงดัง แต่สรุปมันไปทางไหน
ไม่รู้ ผมไม่
โคตรมืดเลย เหมือนวิ่งออกมาไกลเรื่อยๆ
ปล่อยแล้ว
หรือว่ามันไม่ได้ให้เราลงไป
เอ๊ะ มันมีลูกศรนะ มีลูกศรนะ เอ้ย เจออุโมงค์แล้ว
วิ่งไปทางไหนก่อน
วิ่งไปเรื่อยๆ แล้วเลี้ยวขวาฮะ หรือเลี้ยวซ้ายวะ อ้าว
วิ่งตรงหน้าไปเรื่อยๆนะ
ไม่รู้สิ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
ก็วิ่งตรงหน้าไปเรื่อยๆไม่เห็นมีอะไรเลย
น่ะเรื่อยๆ เลี้ยวซ้ายยัง
เลี้ยวขวา
นะ
ก็ตอนแรกเคยเลี้ยวซ้ายไม่เห็นมีอะไร
เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรง
มันขวา
เปล่า อ้าวเลี้ยวขวา เออขึ้นมา
ขึ้นได้ไงหัวติด เดินมาอีกแล้วเหรอ น่าจะมีสักสามสิบ อี พี เยอะไป
<laughs> ฮะ
เยอะไป
มันยังไม่ถึงจุดเซฟนะฮะ
ไอเป็ดนี่ก็ฉลาด
ฉลาดนะ
อืม ฉลาดดิ
โอ๊ย มีคนกำลังมาฮะ
รู้จักทางลัด
นายเป็นผู้รอดชีวิต อ่ะ เยี่ยมเลย
ขึ้นไม่ได้ แล้วทำไงต่อ
ผมว่าน่าจะปีนบันไดจริง
มันไม่มี save หรอ มัน save ตรงไหน
เซฟแล้วฮะ แต่ข้างบนมีกับดักนะฮะ ระวังด้วย
ยืน
เอ้ย ใครตกลงไปเอาต่อโลกเป็นจักรวาลเนี่ย
เอาตาย เออ น่าจะ save ตรงนี้
มันก็ขึ้นอยู่นะฮะ เราอยู่ที่สิบสอง เออ ระวังนะ โอ้ถึงแล้ว ห้องห้องอะไรอะห้องน้ำหมดเลยเหรอ หาล้างมือ
เดี๋ยวจบด่านนี้เดี๋ยวปิด อี พี ก่อนเอาเสียงหาย
จบด่านนี้
อืม
ด่านนี้
ไม่จบด่านในด่านข้างหน้าเล่นไง
ไม่เปิดประตูก่อนเปิดประตูให้ผมสิ ประตูนะประตู
เล่นไง
โอ้เลเซอร์น่ากลัวแฮะ โอ้ยพร้อมจะผ่าผมอีกสักชิ้นแน่นอน เขียนอะไรอะข้างๆอะ ออกไปเหรอ
เขาเขียนใบโพยข้อสอบ
อ่ะใบโพข้อสอบเขียนว่าออกไปเนี่ยนะ
อืมออกไปแต่อยู่มาเจ็ดปีละ คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย